ค่ะ อันนี้เป็นเวทีประกวดสาวประเภทสองนะคะ Miss Mimosa Queen Thailand สองพันสิบสี่
เป็นอีกหนึ่งเวทีที่สาวประเภท สอง จะได้แสดงออกอย่างภาคภูมิใจค่ะสำหรับการประกวด Miss Mimosa Queen Thailand สองพันสิบสี่ ที่ปีนี้มาในคอนเซปต์สวนสวรรค์แห่งรัก ภายใต้สโลแกน งดงามอย่างมีคุณค่า Mimosa Queen Thailand เพื่อเฟ้นหาสาวประเภท สอง ที่มีบุคลิกภาพดี กล้าแสดงออก มีความรู้ความสามารถมีจิตสาธารณะ และส่งเสริมภาพลักษณ์ของสาวข้ามเพศได้เป็นอย่างดี โดยในงานแถลงข่าวยังมีรุ่นพี่เจ้าของมงกุฎคนแรกนิสามณีเลิศวรพงศ์มาร่วมแชร์ประสบการณ์ และเป็นกำลังใจให้น้องๆผู้เข้าสมัครในปีนี้ค่ะ
งามอย่างมีคุณค่านั่นคือประกอบได้หลาย ๆ สิ่งค่ะ ทั้งความงามทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ดูแลภาพลักษณ์ของภายนอกของเราให้ดีและที่สำคัญค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่มิโมซาต้องการคือจิตความเป็นสาธารณะนะคะ ตรงนี้ต้องแสดงให้เห็นค่ะว่าเรานั้นที่จะพร้อมเป็นตัวแทนของสังคม
สาวประเภท สอง ที่สนใจสมัครต้องรีบหน่อย โดยสามารถโหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ของมิโมซาพัทยา จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ และติดตามชมการถ่ายทอดรอบตัดสินได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา สี่ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ